เล่นเพลินๆนะ
อ้าว
ดีเนาะเพราะเห็นแบบนี้แล้วอ่ะ
วันนี้ผมมีสินค้าใหม่มานำ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เสนอครับทุกคน
พูดแล้วก็มา
เฮ้ยสวัสดีคุณนุกกี้
อ่า ขอวางไว้ก่อนนะครับ
เอาวางก่อนค่ะวางก่อนมันหนัก
โอ้โหใส่กางเกงตลอดข่าวด้วยนะเนี่ยพ่อค้า
คุณนุกกี้มาจากพะเยาอีกแล้ว
มีของใหม่มานำเสนอทุกอย่างเลย
อะไร
ขอดูหน่อยขอดู
อันนี้ของพี่ตองเป็นรสปาปริก้า
ค่ะ
ของพี่ชิสาเป็นรสพิซซ่าชีสไข่เค็มครับ
โอเค
พิซซ่าชีสไข่เค็ม
แล้วมีของผมไหม
ของพี่เหรอ
ครับ
ซื้อสิครับ ผมมายกถาดมาเนี่ยบางทีพี่เหมาเลยนะ
ปกติคุณเหมาถาดนะ
ซื้อไงคุณชนะดิฉันกับน้องใบตองก็เรียบร้อยมีคนละถุงแล้วเนี่ย
เสียแรงที่เรารู้จักกันไม่พาไปพะเยาแล้วเดี๋ยวตี
โอเคครับโอเค
แต่ซื้อได้
อันนี้
ลองหาซื้อหากินดูนะครับ
บอกเลยซื้อได้สบายๆ
ได้
รับรองว่าอร่อย
อร่อยนะขอบคุณคุณนุกกี้
ครับผม
ขอบคุณ
นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะนุกกี้นะ
เอามาฝากพวกเรา
กางเกงตะลอนอย่าลืมคืนเขาด้วยนะ
ก็
อันนี้เขาได้แบบพิเศษ อุ๊ยน้องใบตองกินใหญ่เลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
น้องใบตอง คุณกินเสียงมันดังกรอบกรอบกรอบน่าอร่อยนะเนี่ย
อ้าวคุณของเช้าๆอย่างเงี้ยได้กินอะไรที่มันกรอบๆเพลินๆอย่างเงี้ยมันดีนะคุณมันฟินมากเลยนะคุณอยากกินไหม
อยากกินครับ
เดี๋ยวเราฟังอยากกินเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เอ้ยดิฉันอยากรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะฟองเต้าหู้กรอบกรอบแกล้มอุ้ยฟัง
เฮ้ยดี
อันนี้
ชื่อก็ดีอุ้ย
อร่อยอร่อยของคุณรสอะไร
ไหนขอดูซิข้างในอ๋อข้างในมันมีเป็นซองเล็กๆนะคะคุณผู้ชมแบบนี้
เฮ้ยแบบนี้ดีนะ
คือแบ่งกันได้นะคะซึ่งดิฉันกับน้องใบตองก็มีคนละถุงแล้วเรียบร้อยแบ่งกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวลองซิใบตองกินรสอะไรนะ
นี่ แบ่งกันคนละรส อร่อยอร่อย คุณแกะก่อนคุณแกะของดิฉันรสปาปริก้า
ของอันนี้ของดิฉันพิซซ่าชีสไข่เค็ม
แบ่งกันแบ่งกันอ่ะแลกกัน
แบ่งกัน อ่ะแลกกันขอบคุณมากเลย
แลกกัน
ลองดูซิเป็นยังไง
อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยเนาะ
จริง
นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคุณชนะอยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้ครับ
นี่คือฟองเต้าหู้กรอบกรอบแก้มกรอบฟูเคี้ยวเพลินขนมกินเล่นที่บอกเลยว่ามีประโยชน์ไม่ใช่เล่นๆนะจ๊ะคุณผู้ชม
ยังไงบ้าง
โอ้โห
อร่อยมากประโยชน์สูงเขาทำจากฟองเต้าหู้นำเข้าจากไต้หวันเอามาทอดผ่านการสลัดน้ำมันค่ะแล้วก็อบไล่น้ำมันอีกครั้งหนึ่งนี่ตัวฟองเต้าหู้เขานะกรอบฟูแบบที่เห็นนี่เลยอ่ะเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย
คือบอกเลยนะว่า
มา
กรอบจริง
ชี้ก่อน นี
นะ
นี่
ฟูจ่ริงแล้วก็
เห็นไหม เนี่ยกรอบ
สวยงามสวยงามใช่ไหม
ของเพลิน
อุ้ยคุณจะกินนะสิคุณเอ
ช่วยถือ
นี่อ่ะเดี๋ยวฉันให้ดูทุกชิ้นน่ะในซองอ่ะเป็นยาวๆแบบนี้หมดเลยเห็นไหม
นั่นไงนั่นไง ใช่แล้วแบบทานง่าย
แล้วกรอบฟูชิ้นใหญ่มาก
เฮ้ย คุณชิสามัน
แล้วมีสองรสชาติ
มีรสชาติยังไงบ้าง
สองรสชาตินี่ดิฉันชิมปาปริก้าและอีกอย่างหนึ่งก็คือ่
นี
พิซซ่าชีสไข่เค็มนะสองรสชาติคือคุณจะไปกินแบบเล่นๆอย่างนี้แหละ
ใช่ อร่อย
กินไปคุยกันไปหรือว่าจะไปโรย
อ่ะกินไป
เฮ้ยผมว่านะอย่างนี้
สลัด ต้มยำทำแกงได้หมดเลย
มันเหมาะมากเลยคุณชิสาน้องใบตองคุณผู้ชมครับมันเหมาะมากเพราะนี่คือฟองเต้าหู้แท้ๆไม่ผสมแป้งชิ้นใหญ่ๆฟูๆอร่อยแบบนี้นะแล้วที่สำคัญนะ
ทำไม
เขาบอกว่ากินง่ายเคี้ยวเพลินไม่มีกลิ่นของเต้าหู้ด้วยเผื่อใครไม่ชอบอ่ะ
ไม่มีกลิ่นเลยใครที่บอกเต้าหู้กินยากเนี่ยคุณลองนะอยากให้ลองกินกรอบแกล้มรับรองว่าอร่อยฟินเคี้ยวเพลินแน่นอน
ถูก ที่สำคัญคือไม่ใช่แค่อร่อยอย่างเดียวยังมีประโยชน์จากโปรตีนเน้นๆมีแคลเซียมด้วยเด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดีผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่คือทานได้ทั้งบ้านเป็นขนมเป็นของทานเล่นที่ต้องมีติดไว้ทุกบ้านเลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วบอกเลยว่าตอนนี้นะคะช่วงเปิดตัวโปรปังตุนได้ตุนกรอบแกล้มขนาดใหญ่เนี่ยนะถุงนี้นะ1ถุงใหญ่อย่างนี้นะจะมีซองเล็กๆทั้งหมดเนี่ย5ซอง
ครับ
ถุงละ150 บาทนะคะแต่ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นคุณซื้อ3แถม1
ยังไง
เฮ้ย
เท่ากับ4ถุงใหญ่ในราคา450 บาทเท่านั้นจาก
อุ๊ย
ครับ
ปกติ600 บาทนะคะซื้อตอนนี้เลยนะคะ3แถม1 4ถุงใหญ่เหลือ450 บาทตั้งแต่วันนี้ถึง31 มีนาคมนี้ค่ะคุณค่ะ
พูดเลยว่าคือ4ถุงใหญ่เนี่ยเราจะคละรสกันก็ได้จะเอาปา
เอาอย่างละ 2
อ๋อ
ปริก้า 2พิซซ่าชีสไข่เค็ม2ก็ได้หรือยังไงก็แล้วแต่คุณชอบเลยได้หมด
เลย
แล้วเรื่องการสั่งซื้อบอกเลยว่าง่ายมากเอาใจคนยุคใหม่ก็คือสั่งซื้อกันได้เลยที่
นะ ดี ยังไง ค่ะ
Shopee และ Lazada หรือพิมพ์ชื่อร้าน กรอบแกล้ม สั่งได้เลยอร่อยมากๆวันนี้ ขอหมดเลยได้ไหมขอแบบ
ซื้อสิสั่งซื้อไง
นี่ไงคุณ4ใช่ไหม1 2 3 4 450 บาทเดี๋ยวคุณจ่ายดิฉันยังไม่ได้จ่ายคุณนุกกี้เนี่ย1 2 3 4เดี๋ยวคุณจ่าย450
อ๋อ
บาทให้คุณนุกกี้เพราะดิฉันกินไปแล้วขอโทษที
คือครบเลยคือ ได้ 4 ทอง <laughs> 4 ซองนะคุณชนะจ่ายได้ราคาโปรด้วยวันนี้ยังไงก็รีบซื้อนะ
ซื้อครับยังไงก็ซื้อครับ
ค่ะ <laughs> งั้นพักไปสั่งก่อนคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
อ่ะ เดี๋ยวพักกันแป๊บเดียวคุณผู้ชมฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน Facebook Fanpage ตลอดข่าวด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาเจอกันครับ
อร่อยอ่ะ
ไป
ไปกิน